แต่โกโบ
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมอยู่กับการเปิดกาชาของ Cookie Run Kingdom นะครับมันคือวันเดียวกับ อี พี นี่แหละครับ อี พี หนึ่ง อี พี สองเลยครับแต่ว่าผมเล่นตอนนี้
หรือว่ามันเกินไปวะพี่
ตีห้าครึ่ง ผมบอกแล้วผมไม่ไหว
อ๋อ
เปิดยังไงก็เกลือ
ใส่เสื้อ
ผมก็เลยมาจัดต่อเลยละกัน
ว่า
เสียงมันอาจจะกากๆกันนะเพราะว่ามันเป็นไมค์หูฟังนะคุณผู้ชม
อันนี้คือเสื้อที่เกม ชอบทำ
ไปครับ
จะ add อะไรให้ก็ได้เนี่ยอันนี้อันนี้คือเสื้อทีมตอน
โอ้โห
เฟิร์สบายทีทีสปอร์ตเซิร์ฟเทส
โอ้แทบหงายหลังอ้อ ขอเศษเชเอ็มหน่อยขอเศษเชเอ็มหน่อย
อะไรคือคำว่าใส่
ในอยู่ในนั้นป่ะเนี่ยเดี๋ยวผมกดโกดังอ่ะมันขึ้นว่าอะไรพี่โฟก
อื้อหือเศษเห็ด
อ๋อแต่งตัวอยู่
สี่หกแปดสิบ
กูชอบ
เราลองเปิดทีละอันดูไหม
ชอบโหมดนี้
ลองเปิดทีละอันดูครับ
เติมน้ำมันแม่ง ต้องไปไปเซิร์ฟนี่ป่ะ เซิร์ฟพรีเมียมอ่ะ
โอ้โห
พรีเมียมเมื่อกี้ผมเห็นคนเต็มคนบ้านเลย
แค่หน้ามันยังไม่มองครับคนดู
ไหนพรีเมียมเหรอ
เออ
อ่ะ
อ๋อ
เอาเรื่องนะหาแนวก่อน
แนวหนึ่งเลยเนี่ยสีเหลือง
อ่ะ
เออไอ้เหี้ยมันต้องเซิร์ฟพวกนี้
มันมันมีแต่นั่นเปล่า
เปิดทีละอันสิบครั้งแล้วกันอันนี้หนึ่งแล้วนะหนึ่ง
ไม่มีใครเล่นโกดเลยว่ะ
ครั้งที่สอง
เออมีแต่ home มีแต่ home
โอ้
home เหมือนแบบ
ได้ตัวแรได้ตัวแรครับได้ตัวแรครับได้ตัวแร
ตามการแข่งขันที่ Facebook
ครั้งที่สอง ว้าว โอเค
แต่ก่อนผมก็ใช้เวลา
ครั้งที่สาม
เชื่ออยู่แต่เนี้ย
ถ้ามันไม่มองหน้าผมจะ skip เลย
ก่อนผมรู้สึกว่ามัน
โอเค skip
มันสั่นเลยไม่รู้ว่า
ครั้งที่สามครับไม่มีอะไรครับครั้งที่สี่
ผัก เหี้ย
โอ้โหหน้าไม่มอง
อ๋อเจอคุณโมเลย
ครั้งที่ห้า
ดูประมาณ เอามา เอเค
โอ้โหหน้าไม่มอง
ไป โอ้ยไหนเนี่ย
ครั้งที่หก
ผมหาห้องอยู่ พี่โบช่วยหาห้องดิ
คือว่าตอนนี้ถ้าเข้าไปในห้อง
หน้าไม่มอง ครั้งที่เจ็ด
แต่กูเพิ่งรู้นะ
โอ้โห
ก่อน
ของจริง ได้เศษมาครับเศษสมุนไพรอะ
เขาเปิดห้องหลัง
ครั้งที่แปด เอเดี๋ยวเก้ากับสิบเราจะแบบกดแบบรีบๆมันจะแบบมันจะชอบให้ตัว epic มาเก้า สิบ โอ้ ต่อ
我去找，这个
โอ้ยมาแล้ว
จะ
สองตัวขั้นต่ำสองตัวขั้นต่ำ ตัวเดียวว่ะคนดู
เล่นตั้งแต่ ซี เอส โอ เออ
ได้ตัวเดียวครับ ขอเป็น Dark Choc ได้ไหม Dark Choc ผมยังไม่มีดาวเลยครับ
โบพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ซัด หลุด แชมป์โลกนะ
เอ ว้าวได้เป็นตัวรัวๆครับตันละ เชอรี่เชอรี่นี่ผมตันอยู่แล้ว เฟอร์สตรอเบอรี่ก็ตันเหมือนกัน ผู้กล้าหาญก็ตันเหมือนกันเอาละ ช็อกโกแลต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  Yes
ห้าห้า
Dark Choc
อ่า
มาแล้วครับ ในที่สุด ก็ออกสักทีโหนี่เปิดหามันนานมากครับแค่อยากให้มันได้เพิ่มดาวขึ้นมาดาวเดียวเท่านั้นนะครับ
อ๋อถ้าไม่ โอ้
มันหายากจริง
เซิร์ฟเวอร์ว่าหนึ่งโบ
โอ้สบายใจแล้วครับ
อ่าไงต่อ
ไหม
โอเค แต่ก็ตามที่เราพูดไว้เนอะก็จะเปิดจนกว่าจะหมดแล้วกันนะครับ โอ้
ไอ้โบนี่
เราจะไม่อัพมันนะ
สร้างดิ
ห้าครั้งห้าครั้งนะคุณผู้ชม
อยากลอง
เฮ้ยโหนี่เลยพี่ภพพี่รามแม่น้ำนาย
อู่มาตัวเดียวเลยว่ะเหมือนจะแห้งอ่ะดอกนี้
จัดไป อยากลองใช่ไหมเดี๋ยวมึงรู้
แห้งว่ะคุณผู้ชม
ต้องสร้างหมดเลยนะ
ไม่ได้ epic นะครับ
ตายไหนพี่ภพทำไม
ไหนอะห้องอะไรอะ
อ่ะ
ไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นกันเองก็ได้ไอ้สัตว์
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้นานนะเนี่ย ตัวนี้ก็แทงดีเหมือนกันนะ
อยากเจอว่าไอเด็กที่แม่งแบบ
เฮ้ย
อยากได้เศษชะเอ็มเศษชะเอ็ม
สมัยนั้นยังเป็นเด็กกระโปรง
เฮ้ยแป๊บนึง
เซเอ็มผมก็จะได้สองดาวครับ
ห้ามเล่นบาซูก้านะ
เออไม่ได้โรสก้าหรอก
โอ้โห
ที่เราเป็นเล่นไปดีดนะไอ้บอกลองยิงกำแพงดูไอ้สัส
โอ้ดอกนี้แห้งเหมือนกันนะดอกนี้คือแห้งจัดเลยนะคุณผู้ชม
นี่นี่เป้าผมเป้าผมเป้าผม
สี่ครั้งสุดท้าย
นะฮะแล้วก็
เฮ้ยมีคนเข้ามาด้วยพี่โป๊ใครไม่รู้
มาไหม มาสักตัวไหมเพื่อน
ความไวเมาส์อยู่ไหนวะ
ไม่ได้ฮะ
เหลือก่อนโดนตีแต่ก่อนกูมันไม่ได้เหลือ
มัน drop ยากจังวะ มันแจกมันถึงมันถึงได้แจกเยอะไง
มาดิเฮีย กินมาแล้วทุกใจจังวะ
โป๊ พี่โป๊มีคนเข้ามาด้วยครับ เฮ้ยมาส่งปืนให้ผม
เต้นเต้นกดวีเต้นกดวี
เฮ้คุกกี้นักสำรวจ นางฟ้าครับ
พี่โฟกมีคนอยู่ใกล้ๆผมด้วยพี่คามดิ
คุกกี้นางฟ้า เป็นเศษคุกกี้นางฟ้าครับเต็มแล้วคุกกี้นางฟ้าเรา
ผมอยู่ฐานเกิดเลยแม่งไปมา
เฮ้ยอ้าวมารัวๆไปนางฟ้าอืมนึกว่านางฟ้าอีก
พี่โฟกอยู่ไหนอะ
อันนี้มาเป็นตัว
แต่เยอะแต่เยอะ
ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับก็ได้ไมเลจไป
เอ้ากระสุน
อีกสามครั้งขอ epic อีก
อยู่ฐานเกิดเหรอ
เออ
สักสองตัวเพื่อน
นี่ไงระเบิดหมู
พี่โฟกข้าวดิ
ขออีกสักสองตัวขออีกสักสองตัว
เดี๋ยวตายผมไม่มีกระสุน
เฮ้ยก็มาแน่แชมป์โลกไอ้เหี้ย
ไป มาปะ
อะไรโบกูแชมป์โลกไอ้ช็อต
โอ้โห
เจ็บแม่
คุยรู้มันเฮ้ยมันเอาปืนที่อะไรยิงกูอ่ะปืนจิ๋วปืนไฟอ่ะ
เจ้าปืนมันขี้โกงมากเลยนะ
ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมผมไม่ถึงเปิดตู้ S เลยตู้ rate S เลยเพราะว่าผม อ่าตู้นี้ตัวที่ผมต้องการ rate มันเยอะกว่านะครับแล้วก็ตู้เอสเปรสโซ่ผมมันจะตันอยู่แล้วอะ
นี่ไอ้แม่เย็ด เปิดหมู
ไว้ไปเปิด อี พี อื่นดีกว่า
โอ้โด
นะผมก็น่าจะเติมเปิดเรื่อยๆแหละครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดอกดอกสุดท้ายอาจจะไปเอา S นะดอกสุดท้าย โอเค
ไอ้โบมึงออกมาตรงกลางวัด
ทุบความเร็ว
มาดิไหนอ่ะ
ไม่ต้องตั้งตัวครับมันไม่ตั้งตัวเลยนะช็อตนี้มันคือมันไม่ตั้งตัวเลยผมบอกเลยนะครับผมก็ไม่ตั้งตัวเหมือนกันไอ้เหี้ยเกลืออีกแล้วว่า อะไรวะเนี่ย
ได้
เป็นไงพอมีระยะแล้วลองสิน้อง
ผมมันไม่ได้เกลือแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะคือตอนแรกของผมโชคดีมากเว้ย
ระยะไกลเลย
ว่าอยากเจอเหมือนกัน
ผมแบบเปิดทีเดียวได้อันนึงแบบเปิดใบเดียวได้ตัวนึงไปเลยอะไรเงี้ยเปิดสองใบได้สองตัวอะไรเงี้ยครับ
บังอ่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่โห
เหมือนมันดวงมันหมดไปแล้วอ่ะเออ
เหลืออะไรวะ
โอ้ ขอเศษใช้เอ็มหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห
โอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มร้อยเนี่ย
โอ้ เหลือสามพันสุดท้าย
จะเต็มแล้ว
ไป
เริ่ม reload
ไอ้หมุงเต้นเลยเต้นเสร็จปุ๊บออกไปปาดใช่ออกไปปาด
โอ้ย fucking easy bro
ผมต่างจากพี่ตรงไหน
โอ้
เจ็ดพันบาท
เนี่ยมันมีคน
ได้ epic เดียว แต่ก็เป็น epic ที่อยากได้แหละก็เป็น Dark Shock อ่ะ
แบบได้
เออผมก็อยากได้แหละ
หายแล้วโอ้ย
แม่งเกลือจริงว่ะ
สวัสดีน้องเอิงด้วยครับ
ไม่เลยผมมีห้าพันละ
ไอเอเคไอเคไอโฟ
มันจะยิงกันอย่างนี้ไหมคุณผู้ชม
นี่ใช่เอ็มผมแลกให้เป็นสามดาวได้เลยนะแลกเลยแล้วกัน
ได้เว้ย มันต้องยิงเป็น pattern เนี่ยหมายถึงว่ายิง
นะคุณผู้ชม ก็ โอเคนะ เดี๋ยวดูก่อนนะชะเอมเราขาดสี่ ตัวนี้ขาดยี่สิบนะครับผมจะแลกเลยนะ
เอ้า ผมว่าปืนที่โกงพี่
ผมจะแลกเลย นะครับ ยี่สิบ
จะไปไหนโบ
อ่า
เฮ้ยคือไอทีมไอเดวิล
แล้วก็
แม่ง
ชะเอมสี่ โอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
ตอนเด็กก็ไม่แปลกใจนะ ว่าทำไมมันถึงมี red dot
สองดาวเรียบร้อยสวยๆครับ คุกกี้รสนม เอ็มสองดาว โอเค ก็เหลือแต่ dark แหละครับ dark ก็ยังแค่ดาวเดียวอยู่ คือ dark มันไม่ค่อยมีให้แลกอะที่ผมเห็นนะ ยังไม่เคยเจอเลยนะ ไม่รู้มันมีแลกหรือเปล่า เพื่อนๆ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับ อี พี นี้ก็แอบ เซ็งๆนิดนึงนะมันได้แค่ตัวเดียวมันเกินไปอะนะสอง อี พี แล้ว rate สาม อี พี แล้ว rate น้อยมากเลยแต่ก่อนหน้านี้คือผมผมผมได้ดีมากเลยนะ เนี่ยผมถึงตัวผมถึงเต็มขนาดเนี้ย นะครับ โอเคครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวอัพอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็ผมบอยไม่รู้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ เจอกัน